สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันในเกม พับจี ต่อนะครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวมาเล่น พับจี คลิปหนึ่งแล้วกันนะ ผมรู้ตอนนี้แบบไม่ค่อยได้ ทำคลิป อาร์ เอส สักเท่าไหร่ครับ ผมโหลูกซอง มีกระสุนน้อยจังเลยอ่ะ ชึบเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีคนในบ้านว่ะทุกคน เหมือนมีคนในบ้านอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันไม่มีปืน ล้มหนึ่ง อย่าเพิ่งยิง ยิงเลยดีกว่า ผมไม่มีกระสุนปืนเดี๋ยวเพื่อนมันมา <laughs> เดี๋ยวเพื่อนมันมาเราไม่มีกระสุนปืนเยอะ มากพอ ยิงดูดิทุกคนหมดกระสุนปืนแล้ว
Oh my good.
โอเคเอาไว้ครับผมไปหาปืนต่อเด้อ เจอ เจอเรา เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งดิ ชุดเขียวอะไรอ่ะ โอ้ย พี่โตไม่ถูกใจนะ อืม เดี๋ยวผมจะเล่นปืน เอ็ม สิบสี่ แล้วกันนะครับ มีจากคลิปที่แล้วที่ผมถามไปว่าแบบปืนไหนมันดีนะครับ ก็สำหรับคนเล่นใหม่ๆ ผม มีหลายคอมเมนต์บอกว่าปืนนี้เดี๋ยวผมจะเล่นปืนนี้ดู เด้อ ไม่รู้ว่าจะแบบจะเก่งหรือเปล่า คือผมยังหัดเล่นอยู่นะ เฮ้ยมีคนมีคน บอทบอท คือใครที่แบบเพิ่งเข้ามาดูคลิปหรือว่าเพิ่งเจอคลิปนี้นะครับ อยากจะบอกอีกทีนึงว่า ผมหัดเล่นเกมนี้อยู่เด้อ มันเล่นไม่เป็น ยังเล่นไม่เป็นนะครับ เล่นเป็นแหละแต่ยังไม่เก่ง เนาะ ส่วนคลิป อาร์ โอ เอส เนี่ยยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวไปทำให้มันมี เออทุกคนผมไปดูเซิร์ฟจีนมามันมีอันนั้นด้วยแหละ มีตั้งกำแพงเหมือน Fortnite อะ <laughs> อยากดูป่ะ เดี๋ยวไปเล่นมาให้ดู มันมีมาใหม่ โอเคครับผมเจอคนไหมเนี่ย ไม่มีว่ะ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ ทำไมลูกซองผมไม่มีกระสุนวะ เฮ้ยมีคนมีคนมีคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นมันมันไม่มี scope อย่ายิงมันดิ ผมไม่มี scope เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดประตูล่อ ผมต้องไปจุก มาดิ มาดิ ขอโทษครับพี่ มันมีอะไรอ๋อโหเขามีลูกซองครับผม โอเค เกือบตายเหมือนกันนั้นเนี่ย เฮ้ยเจอยาครับผม โอเคครับผมกระสุนปืน เก็บไปสักร้อยนะได้บ่าดีกว่าวะ ยังไงใครที่แบบอยากดูเกม พับจี ต่อนะครับ ฝากกดไลค์ข้างล่างด้วยนะครับ ผมกดแชร์ด้วยนะ ไปต่อ เราต้องเอา airdrop ด้วยเฮ้ยทุกคนดูดิ เจอชุดหมอย สวย เฮ้ยทำไมในเกม พับจี แล้วแบบ ชุดมันเนียนกว่าดูดิทุกคนชุดมันสีเหมือนกับหญ้าเลยอะ <laughs> ดูดิกลายเป็นหญ้าเลยนะโอ้เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ ผมมีคูณ คูณแปดด้วยเหรอ คูณแปดมันใส่ได้กับเฉพาะปืนสไนใช่ปะ พวกปืนไรเฟิลมันใส่ได้ปะไม่ได้เหรอมันใส่ได้แค่คูณหกหรือเปล่า ไม่รู้ดิ ไปต่อ เฮ้ยอย่ายิง เพื่อนอย่ายิงดิเหลือกันสองคนแล้วมึงจะยิงเด็กเดี๋ยวปาระเบิดใส่มึงนะ พี่โตไม่ปลื้มนะ
Oh my good.
โอเคครับผมไปไปต่อไปต่อ ยิงอะไรของมึงไง ยิงเรียกตีนเหรอ ไปละ ไปดีกว่าแยกกับมันดีกว่า ผมรู้สึกไม่ค่อยดี เฮ้ยชุดเนียนอะ <laughs> โอเค เหมือนว่าจะเจอคนเลยครับ เฮ้ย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 หนึ่งคนหนึ่งคน ทำไมสโคปผมมันเลื่อนเร็วจังเลยอ่ะทุกคนดูดิ เฮ้ยมันหันมามันหันมา อะต้ยอะต้ย นอนทำไมอ่ะ ล้มหนึ่ง รอเพื่อนมันมาชุบรอเพื่อนมันมาชุบ เราเป็นสายล่อเฮ้ยนั่นไงครับผมทุกคนอยู่ข้างล่างสองตัว โอ้โอ้โอ้ไปชุบตัวหนึ่ง ทำไมสโคปผมมันมันมันเลื่อนเร็วเกินอ่ะทุกคนตั้งค่าใหม่ยังไงวะโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโดนโดนทำไมมันไม่ล้มสักทีนึงอ่ะ มาดิ มาดิมาดิ <laughs> นอนอีกแล้ว ขอบคุณที่นอนล้มสอง เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเฮ้ยมายิงมายิงเราดิ เฮ้ยมันเจออีกตีหนึ่งมายิงเราดิลิงยิงเราดิ โอ้โหโดนใครยิง อดได้สามตัวเลยอ่ะมีคนยิงมันครับ คนบนแทงน้ำอ่ะ <laughs> มีคนบนแทงน้ำยิงเขาโอ้โหเฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไง ทุกคนใครรู้ว่าแบบสโคปเลื่อนเร็วเกินอ่ะมันต้องทำยังไงวะทุกคนผมไม่โอเคเลยอ่ะพี่โตไม่ถูกใจสิ่งนี้ เอ้ยวงมาเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน ไม่เอาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหมอก เดี๋ยวตายหมอกเหมือนคลิปที่แล้ว วัด ทำไมมันแรงทำไมมันแรง ทำไมมันแรง โอเคครับผม เครื่องบนผมเห็นแค่ตัวเดียวนะแต่ว่าไม่รู้มันอยู่กันกี่ตัวผมเห็นมันตัวเดียว ตอนนี้ผมอยู่แยกกับเพื่อนนะผมไม่อยากเข้าใกล้อ่ะมันชอบยิงอ่ะ เรามันฉายเดียว โซโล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  ผมทิ้งไม่ดีกว่าผมคูณแปดผมไม่ค่อยได้ใช้ว่ะคือไม่ใช้เลยอ่ะไม่ได้ได้ใช้สไนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เอ้าแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วใครยิงมาจากไหน อ๋อข้างบนโหมันอยู่กันสองตัวครับผม เกือบตายดูดิ วัด เดี๋ยวเอาของกันเอาของกัน โอเคครับผมยายายาผมเอายา โอ้โหสวย ไป ไปตุ๋ย ไปยิงมันมันก็คงอยากจะเข้าวงนะ ไหนไหนไหน เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ไงนี่ไงครับโอ้โหนี่ไงครับนี่ไงครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมยิงไม่ค่อยได้เหรอ ดูดิทุกคนทำไม <laughs> กากจัดไปหัดไป โอ้โห อะไรเนี่ย ร้องไห้หนักมาก ล้มหนึ่ง รอเพื่อนมันมาชุบรอเพื่อนมันมาชุบ ผมจะไม่ยิง ผมจะไม่ยิงมัน <laughs> ทำไมวะใครรู้ฝากเมนมาบอกด้วยนะครับว่าแบบเออตั้งค่ายังไงให้มันลื่นๆให้มันแบบ เลื่อนสโคปแล้วมันนิ่งๆอ่ะดูดิอันนี้มันโยกไปย้ายทีโยกไปทีย้ายไปทีโยกไปทีมาดิ สวยล้มสองครับผมเฮ้ยยังมีอีกว่ะ เพื่อนมันอยู่ไหนอีกคนหนึ่งอ่ะ ทุกคน ผมยังไม่ยิงมัน เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วมันอยู่แถวแถวกำแพงแดงครับผม มันอยู่แถวกำแพงแดงๆอ่ะเฮ้ยมันวิ่งเข้าไปโหมันไม่ชุบเพื่อนโอ้โหใจดำว่ะ <laughs> ว่าเขาแล้วแบบนึกถึงตัวเองเมื่อคลิปที่แล้วยิงเลยแล้วกัน ผมต้องรีบเข้าวงนี้เพราะผมวงบีบเฮ้ยเอ้ามันมาพอดีอ้าวไอ้ควายมึงยิงเขาก็ทำไมเนี่ยด่าตัวเองนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิ แล้วอะไรของผมยิงอ่ะ พี่โตไม่ถูกใจสิ่งนี้ ไปครับเข้าวงเข้าวง เดี๋ยวเราไปแบบไปแอบ แถวแถวกำแพงเฮ้ยผมว่ามันต้องออกมาแน่นอน ไปดักข้างหน้าดีกว่า เหลือตัวเดียว ปั๊มยาแป๊บนึงครับโหวงบีบแรงมาก จะตายวงอีกไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันยิงกับใคร ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่มีคนตายตอนนี้เหลือแปดคนสุดท้ายแล้วครับผม มีคนโดนรถชนหรือเปล่าอ๋อสายฟ้าว่ะเออคืออะไรไม่รู้ช่างมัน ปั๊มยาแป๊บนึงโอเคไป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 เข้าวงเข้าวงเข้าวง มันยังไม่ออกมาเด้อ ดูดิทุกคนมันมันเนียนมากเลยผมชอบจังเลยอ่ะ เนียนเนียนดูดิ เฮ้ยทุกคนดูดิพอนอนแล้วแบบกลายเป็นหญ้าไปเลยเออ
Oh my good.
สุดยอด พี่โตถูกใจสิ่งนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หมอไปก่อน สวย เหลือห้าคนครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างใน มันต้องออกมาแน่นอน รอรอรอ รอรอรอ เฮ้ยมันกระโดดหาวะ กระโดดหาวะ กระโดดหาวะ <laughs> โอเคครับผมเหลือสี่คน อีกสองคนไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ผมโซโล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 อยู่ โซโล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  ในตึกมีคนปะ มีเพื่อนเราอยู่อะแต่ว่าไม่รู้มีคนหรือเปล่า วงเริ่มมาแล้ววงเริ่มมาแล้ว เราแอบไว้ก่อน เพราะมันตรงนี้มันมีคน ยังไม่อยากวิ่งคือผมจะยิงมันนะ <laughs> คือผมจะยิงมันแหละนะครับรอวงบีบรอวงบีบ โหยาเยอะ ใช้ red dot ดีกว่า เหลือสี่คนสุดท้ายครับผม วงมาแล้ว วงมาแล้วเด้อ เพื่อนไม่ออกมาเหรอวงมาแล้วนะ จึ๊บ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  มาดิ เฮ้ยไม่ออกมาจริงดิ จึ๊บ เฮ้ยมันได้ยินเสียงว่ะคลานดีกว่า ให้ผมเป็นงูดีกว่า มันได้ยินเบา <laughs> เฮ้ยไม่ออกมาจริงดิ ไม่ออกมาเราเข้าไปยิงนะนั่นไงปลายปืนโผล่อยู่ใน ที่ประตูอะ ที่หน้าต่างอะ ออกมาแล้ว มาดิ โดน ขอโทษครับพี่ อ้าวเก็บของไม่ได้ว่ะ ผมเกือบตาย มันยิงโดนเกราะเกราะแดงเลยว่ะเหลือคนเดียวครับผม จบแล้วสายเขียว พี่โตถูกใจชุดหมอยครับผม มันเก็บของไม่ได้ว่ะทุกคนทำไมอ่ะ โกโกงอ่ะ มันโกงผมอ่ะ เก็บของไม่ได้ดูดิ เจอละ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  เหลือตัวเดียวครับผมไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอ วัด โอเคครับผมไป เดินหาเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวไหนวะ ไม่รู้ ไม่มีอ่ะ หาไม่เจอ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี <laughs> หาไม่เจอหรือเธอไม่มีเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อะไรเมื่อกี้ดำๆเปลี่ยนจากกบ เย็ดเป็ดรถเฉยๆ อุ้ย เพื่อนยิงอ่ะ เฮ้ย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  เหมือนมันอยู่แถวนี้ว่ะแต่ว่าผมไม่เห็นตัวว่ะ ไหนวะ ไม่เห็นครับผมวงบีบจะหมดแล้ว ออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นแล้ว โอ้ยชุดหมอยเหมือนกัน ขอโทษครับพี่ โอ้ผมว่าแล้วทำไมมันไม่เห็นมันใส่ชุดเขียวเหมือนกันเลย <laughs> ชุดเขียวมันแอบเนียนอะในยาอ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิป พับจี นะครับก็คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับพบกันใหม่นะไปแล้วสวัสดีครับผม